สูตรหมักหมูนุ่มและสูตรหมักเนื้อนุ่มสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรนี้ยังนำมาใช้ได้สำหรับร้านสุกี้ร้านราดหน้าผัดไทยหมูนุ่มอะไรที่เกี่ยวกับหมูนุ่มเนื้อนุ่มต่างๆใช้สูตรนี้ได้ส่วนเรื่องรสชาติแม่เลี้ยงจะไม่เน้นนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดกับน้ำซอสของเราอยู่แล้วหมูเนี่ยหนึ่งกิโล อ่ะดูอันนี้เป็นน้ำมันของกระเทียมเจียวนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะไม่ต้องเอากระเทียมเจียวมาเยอะแม่เลี้ยงจะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะตัวนี้เรียกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ หมักแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือหมักแค่ให้มีความนุ่มและรสชาติเน้นไปที่อยากให้มีความนุ่มนะคะ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชา ผงชูรสนิดหน่อยไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้คือน้ำเปล่านะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อันนี้แม่แม่เลี้ยงจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะหนึ่งช้อนชานะคะต่อหนึ่งกิโลค่ะ อันนี้คือหมูนะคะ อ่าหมักแบบนี้นะคะทุกคนมาดูส่วนเนื้อนะคะเดี๋ยวไปตามขั้นตอน หนึ่ง น้ำมันของกระเทียมเจียว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะเพราะสองกิโล ผงปรุงรสสองนะคะ สองแบบนี้นะ อ่า ผงชูรสเกือบเกือบ ช้อนชานะคะสองนะ เบกกิ้งโซดานะคะสองเพื่อให้ความนุ่มนะคะ น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะถ้าเรารีบใช้นะคะหมักไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหรือถ้าหมักข้ามคืนได้ยิ่งดีนี่คือสูตรหมักหมูนุ่มหมักเนื้อนุ่มในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เลี้ยงกุ้งท่านใดที่สนใจสูตรอาหารหรือสนใจเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำซอสน้ำยำต่างๆสามารถทักเข้ามาคุยกับแม่เลี้ยงได้เลยค่ะแม่เลี้ยงส่งทุกวันทั่วไทยถ้าเป็นสูตรชีสส่งได้ทั่วโลกและเป็นคอร์สออนไลน์ก็สามารถเรียนได้ทั่วโลกหรือต้องการมาเรียนส่วนตัวให้แม่เลี้ยงจับมือทำก็สามารถทักเข้ามาคุยกับแม่เลี้ยงได้เลยค่ะ